สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
โชให้โชโช
โอ้ยเนาะ
โชให้โช
เป็นสวัสดียาม
ให้โช
สายๆนะคะ ตอนนี้เราก็
ให้โช ให้โช
นะคะ ระหว่างรอให้ดินมันแน่นเนาะนะคะ แล้วก็แบบว่าดูก่อนว่ามันจะทรุดลงอีกไหมนะคะ
เฮ้ย
ก่อนที่เราจะเทนะคะ
อะไรอ่ะ
วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเทพื้นปูนเนาะนะคะ
พ่อครับ
ค่ะ
แผลอะไรอ่ะ
แผลเน่าของจอนฟอน นะคะ เราเราจะตัดหญ้าบริเวณรอบบ้านค่ะ เอฟ ซี นะคะ พอดี เมื่อวานนี้นะคะ เจอน้องงูสองตัวแล้วนะคะทำให้ นะคะ เป็นห่วงทั้งแมวทั้งหมานะคะ แล้วก็เป็นห่วงตัวเล็กด้วยนะคะ
ใช่โนนี่
อืม
น้องเหมียวด้วยน้องเหมียวด้วยนั่นไง
อ่า อุ้ยน้องตา
น้องเหมียว
เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราเอาถุงมาเก็บดอกอันนี้ดีกว่าลูก มันแห้งแล้ว
แต่เชื่อไม่ไหนแล้วอ่ะ
อู้นะคะ จะได้เป็นสัดส่วนของดอกไม้เนาะนะคะ ตอนนี้ก็
เชื่อ
ดีๆเริ่มตัดจากด้านหลังบ้านแล้วนะคะ
ดูตะโกเกะ
อืม อ่า นะคะ
ตามมาเลย
ส่วนบนบริเวณสระนะคะ เราก็จะตัดนะคะ วันนี้นะคะ จะตัดทั้งวันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ทำงานทั้งวันเลยค่ะนะคะ เพราะว่า เจอน้องงูสองตัวแล้วเนาะนะคะ อันตรายนะคะ เพราะว่ามันหกเกินไปแล้ว มันกะบ่ได้เนาะนะคะ เราต้องดูแลอย่างดี เพราะเรามีทั้งสัตว์นะคะ สัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะ แล้วก็น้องมุกตาตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งชอบวิ่งไปตามกันไม่ว่าคนกับหมา แล้วก็แมวเนี่ยนะคะ เอฟ ซี ไปเลยได้นี่ ไปเลยได้นี่ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ไปปลามัน เมียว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  อะไรลูก รออะไร ใคร หืม
มา
ใคร กระรอก ไม่เหมียวเมียวอ่ะ ไปไหนอ่ะเป็นฟอนไปไหนลูก
ไม่ไม่ไหวแล้ว
จอน มานี่มานี่ พากันออกมาเลย
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
หนูหนูไม่ต้องวิ่งมาตามหมานะ เห็นไหมหมากับแมวมาเนี่ย มาอือหรือเปล่านะแมวน่ะไป
ตัวนั้นน่ะ
น้ำ น้ำบ่อปลาลูก ตอนนี้นะคะ เราก็จะ เราก็ได้ติดต่อนะคะ เบอร์โทรไปทาง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ทาง ทางปลานะคะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋
คืออะไรอ่ะ
อย่าลูกย่า ว่าเพื่อนจะมาส่งวันไหนเนาะนะคะ พอดีนะคะป้าจุ๋งก็ได้ support นะคะ เรื่องการเลี้ยงปลานะคะ มาแล้วค่ะนะคะ ให้เราไปซื้อพันธุ์ปลามาลงได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ขอขอบพระคุณป้าจุ๋งมากๆนะคะ สำหรับ พันธุ์ปลาเนาะนะคะ อ่า ตอนนี้ ก็ต้องตัดบริเวณรอบๆบ้านให้มันสะอาดสะอ้านก่อนนะคะ ให้มันไม่รกเนาะนะคะ จะได้เวลาเราเดินมาจากตัวบ้านนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่เร็วๆ จากตัวบ้านนะคะ มานะคะเดินมาเดินมาเดินมา ที่สระน้ำนะคะ จะได้แบบ โล่งเตียนนะคะสำหรับต้นมะม่วงนะคะ พี่ทานก็บอกว่าตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าตัดให้มันเหลืออ่าตัดตกแต่งกิ่งนะคะ ให้มันแบบว่าถ้าเรายิ่งตัดนะคะ ตกแต่งนะคะ ถ้าอากาศมันโล่งนะคะ มันเป็นมะม่วงสามฤดูนะคะ เราก็จะได้กินลูกเยอะๆนะคะ ค่ะนะคะ เอาให้มันโล่งๆ เอาให้มันแบบเป็นตะเบิงนะคะ เดี๋ยวเราจะจะได้ดูว่าเราจะต้องทำซุ้มอะไรยังไงเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะคือเรื่องอนาคตนะแต่ตอนนี้ก็ต้องดูแลส่วนที่เรายังใช้งานอยู่นะคะ เพราะว่าให้มันสะอาดสะอ้านขึ้นเนาะนะคะ วันนี้ก็ใช้น้ำมันหนึ่งขวดก่อนนะคะ เราค่อยว่ากันนะคะสำหรับน้ำมันเนาะนะคะเมื่อหมดค่อยเติมใหม่นะคะ อ่า เดี๋ยวไปเอาน้องมุกตามาก่อนค่ะไปกวนพ่อแล้ว นี่นะคะมาแล้วนี่ก็ ตัดแล้วนะคะ โอ้ ใช่ อ่า อุ้ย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 ทำอะไรกันเนี่ย
ทำไม
ฮะ
ไอ้
ทำอะไรกัน
มันเล่นกวาด
ทำไมเล่นแป้งเลอะเทอะอย่างเงี้ย ฮะ ทั้งคนทั้งหมาเลยเนี่ย ลงไปเลย
อย่าใจดีอย่าใจ
ใคร
อย่าใจ ไม่ให้ดูดิ
น้องเจ็บแผล
เนื้อร้อยชน
รถไม่ได้ชน
ฮะ
วิ่งไปถนนบ่อย
ก็เราร้อนบ่อยนะ
อ่า
ออกแล้วนี่
บอกว่าจะตาม ทายาทำแผลแล้วก็อยู่นิ่งๆอยู่บ้าน
แห่ไปตรงนี้
อ่า นี่ก็เหมือนกัน
ไม่หายไม่หายไม่ไม่หายแล้ว
หาคุบ หาคุบกบคุบเขียดอยู่
หายแล้วเนี่ย
ใคร
หายแล้วเนี่ย
มีเมียวเหรอ
ไม่หายไม่หายแล้ว
ผมนางเริ่มยาวนะคะ
ไม่หายแล้ว
เมียวหายแล้ว
ได้
เมียวเป็นไร
หนูหาย
เมียวเป็นไรแล้วจนฟันหายยัง
ไม่หาย
นี่แหละ
มันไม่หาย
ทำไมถึงไม่หาย
มันหายแล้ว
ไม่ทำไมจนฟอนถึงไม่หายแล้วมุกตาเป็นไรเนี่ย
นอนมาวันวิ่งตามด้วย
ตามใคร
วิ่งตามมันนู่นไกลเลย
แล้วก็ล้ม
ไม่ใช่
ใครทำล้ม
แล้วฟันแกล้งหนูอ่ะ
จนฟอนแกล้งหนู
ฟันจะบุบเบิดตุ้มเลย
เออ ชนตรงไหน
ตรงนี้
โอ้ อันนี้แม่ต้องตีคนหรือตีหมา
ไม่ควรไม่
<laughs>
หาย
ไม่งานนี้ต้องตีคนหรือตีหมา ตีหมาดีไหมหรือตีคน ไม่ว่าตีคนดีไหมคนมันดื้อ
พ่อที่โดน
ฮะ พ่อ
พ่อจีเลย
ตีหมาใช่ไหม ตีจนฟอนนะ เนี่ย
ไม่ได้แมวตาย
นี่ตีจนฟอนเลย
เอา
เอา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  น้องทำอะไรอ่ะ
กินหน้า
ฮะ
กินน้ำ
กินอะไร
กินแมวแมว นี่แมว
ได้ยินไหมเนี่ย พูดด้วยเนี่ย ฮะ ได้ยินไหมเนี่ยพูดด้วยเนี่ยอย่าเยอะมุกตา โอ
โด้ โด โด
พ่อ
โด
พ่อไปไหนละ
โด
ฮะ
โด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 
ฮะ เดี๋ยวก่อนถามหน่อย
โดโดโด
พ่อมุกตาไปไหนพ่อมุกตา
ทำไมหนูจัดแก้อยู่
ตัดหญ้า
เออ
อยู่นั่นอยู่ตรงไหน ฮะพาแม่ไปดูสิพ่ออยู่ตรงไหน ฮะใส่รองเท้าก่อน หนูอาบน้ำยัง
อามากินแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้ว อ้าวใครมาเนี่ย มนุษย์หิน
รถใหญ่มากอ่ะ
มนุษย์หินฟิสเตอร์ไม่ใช่
พี่ไปเตอร์เลย โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะ
อะไรใหญ่ลูก อะไรใหญ่คะ
พี่ไปเตอร์เลยอ่ะ
สกูตเตอร์ด้วย <laughs> คนละเรื่องแล้ว
มันตามหูนี่
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่ไง
อ๋อ
เตอร์มา
สกูตเตอร์หนู
ให้ซื้อมาด้วย
มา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 ขับมันดิซื้อมาด้วยซื้อเองเหรอ ซื้อตั้งนานแล้วไม่เห็นขี่สักที อืมอยากได้
ทำไม
อันนี้คือเศร้าเมยมันปะ เศร้าเมยนางเศร้าเมย เอา
ไว้
มาไปหาเล่าสัน
หมูด้วน
บ่มันนั่นนะเอาเครื่องมันห่อน ของไอ้ท่านเป็นจังซี่แหละ
อ๋อตอนนี้เรา
เครื่องห่อนบ่ได้
เรายืมเครื่องตัดหญ้าจากของที่นะคะถ้าเครื่องร้อน
ทำนู่นนี่
ถ้าเครื่องร้อนปุ๊บนะคะคนก็ต้องได้พักนะคะเพราะว่า
ทำนี้เลย นี่ไงทำนี้
ทำงานต่อไม่ได้ใช่ไหม
สร้างบ่ติด
อ่านะคะ
ตาเครื่องเป็น
ต้องรอเครื่องเย็นนะคะ
ทำนี่ทำนี้นู่นนี่
<laughs>
ทำนี้
อันนี้ถ้า
มอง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 
อ่ารู้แล้วนะคะ ทำไมถึงตัดหญ้าทั้งวันนะคะ <laughs> เพราะว่าตัดไปแล้วก็ต้องพักเครื่องเนาะนะคะ
นี่ทำนี้
อย่างเนาะ
ทุกคนอยู่ดีว่ะ
นี่ทำนี้
นิดหน่อยกับบริเซาเนาะนะคะ
พ่อ แม่ทำนี้
แล้วก็ คันมีทุนมีห้องก็อยากซื้อมาอยู่เนาะนะคะ
เครื่องตัดหญ้ามันคือคนครับ
ทำ
เป็นยัง
นี้
ตัดแป๊บเดียวเศร้าเมื่อยแล้ว
พ่อ ครับแม่ครับ
นู่นจะคาบอะไรไม่บอกว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้โอ้สกูตเตอร์พาปิ่นเนี่ย
นี่ทำนี้
นะคะ
นี่ทำนี้ทำนี้เลย
สำหรับคลิปนี้ก็
ทำนี้เลย
คลิปแจ้ง เอฟ ซี เนาะนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะระหว่างรอให้ดินมันคงที่ยังไม่ดีเลย
อยากได้ เนี่ยตรงนี้อ่ะ
เซ็ตตัวมัน
ให้
มีการเซ็ตตัวด้วย
ออกมาให้ซื้อมาด้วยอ่ะ
อ๋อก็ไปซ่องงานเบิ่งอันหูสวมมันเด้
อ่านะคะใช่ค่ะ
แม่จะนั่นนี่ก่อน
จอนพรอะไรลูก บ๊ายบายกันเลยเนี่ยจบคลิปก่อนแจ้งป้าป้า เอฟ ซี ก่อนตอนนี้ตัดหญ้าก่อนนะคะตัดไปด้วยพักไปด้วยเพราะว่าพักเครื่องนะคะไม่ใช่พักคนนะคะ
บ๊ายบาย แต่มือด้วย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยตุ้ม บ๊ายบาย อะไร